สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ยำปลาดุกฟูว่าซ่านพี่น้องจ๋า ซึ่งยายนางก็เพิ่งจะเคยกินครั้งแรกนี่แหละพี่น้องจ๋าก็มากินไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้ยายนางหน่อยเด้อจะเด้อขอบคุณ FC ทุกคนหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า ผักเพิ่นก็มีนอกจากปลาดุกฟูแล้วก็มีแครอทเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ผักสลัดแล้วก็มีบักม่วงนำพี่น้องจ๋า มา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  มาลองกินเบิ่งพี่น้องจ๋าเห็นเพิ่นว่ามันแซ่บว่าซั่น นี่ก็เป็นน้ำจิ้มเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำจิ้มเพิ่น มาลองกินเบิ่ง อ้าว ใส่ ผัก ใส่บักม่วงแล้วก็แครอทเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็น้ำจิ้ม ใส่ลงไป แล้วก็ตักใส่ปากว่าซั้นลองเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง คำแรกพี่น้องจ๋า ก็แซ่บอยู่พี่น้องจ๋า แต่ว่าบักม่วงเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจั่งให้หลายแท้พี่น้องเอ้ย อีนางเพิ่นแฮ่งบ่มัก อิหยังที่มันเปรี้ยวเนาะจ้ะหมายถึงว่ากับข้าวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่หม้อง ปลาดุกฟูนี่เพิ่นก็มี ถั่วลิสงคั่วนำเนาะพี่น้องจ๋า ในน้ำจิ้มนี่ก็มีพริกหั่นนำเนาะพริกหั่น กินแบบนี้ไปก่อน <laughs> แล้วก็เอาน้ำจิ้มใส่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คือคำใหญ่แต่คำ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มาลองกินยำปลาดุกฟูกับยายนางเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ยำโดนพริกรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีพี่น้องจ๋า <laughs> เอาว่าซั่นมันก็สิเลี่ยนเนาะจ้ะ ถั่วลิสงกับปลาดุกฟูมันก็มันเข้ากันพี่น้องจ๋า ไคแน่อยู่พี่น้องจ๋า เสียงรถมอไซค์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่งเคยซื้อมากินครั้งแรก เพิ่นซ่อมรถมอไซค์พี่น้องจ๋า ก็เลยทดลองเนาะจ้ะ มันก็เลยเสียงอาจสิเข้ามาในวิดีโอเนาะจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะ บ่กล้าใส่บักม่วงหลายเพราะมันเปรี้ยวพี่น้องจ๋า เบิดละ ยายนางก็ขออนุญาตจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กินปลาดุกฟูก็พอใช้ได้อยู่ พอกินได้อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ